Hallo zusammen เรียนเยอรด้วยตัวเองสอนให้ไปอ่านเองเป็นกับผมพีพีรพัฒน์ ตอนนี้เรารู้จักคำว่า ich Sie กับ du ไป วันนี้เราจะรู้จักกับคำว่าเขาและเธอกัน คำว่า you ที่แปลว่าคุณในภาษาเยอรมันเนี่ยมีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกเป็นแบบสุภาพใช้คำว่า Sie แบบที่สองเป็นแบบที่ไม่ได้ไม่สุภาพแต่เป็นกันเอง นั่นคือคำว่า du ซึ่ง Sie จะใช้กับบุคลากร ผู้เชี่ยวชาญ คนที่เรานับถือเจ้านายหรือลูกค้า ส่วนคำว่า du เนี่ยใช้กับคนที่อายุเท่ากันหรือน้อยกว่า ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่สนิทโดยที่เราไม่สนอายุ และคำสรรพนามที่เปลี่ยนการผันคำกริยาหรือ verb ในภาษาเยอรมันจะต่างเช่นกัน เช่น ich heiße du heißt sie heißen แล้วถ้าเกิดเราสังเกต verb heißen กับ kommen เนี่ย verb ที่ลงท้ายด้วยตัว en เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็น verb ที่เป็นร่างเต็มที่สุด ซึ่งไอ้ verb ร่างเต็มเนี่ยเราเรียกมันว่า infinitive infinitive แล้วทำไมเราต้องรู้จัก infinitive form ด้วยล่ะ เพราะว่ามันมีผลกับการเขียน tense ใน grammar ของภาษาเยอรมันในบทถัดไปในอนาคต ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงตอนนี้ ทีนี้ infinitive ต่างกับ verb ยังไง ง่ายๆเลยคือ verb จะผันเป็นอะไรก็ได้เลย แต่ infinitive จะต้องลงท้ายด้วย en เสมอ ยกตัวอย่าง เช่นคำว่า kommen คำว่า kommen komme หรือ kommst เป็น verb ทั้งหมด แต่ kommen คือ infinitive form ของ verb ที่ชื่อ kommen ตอนนี้เรารู้จักคำว่าฉันและคุณไป เป็นการสื่อสารแบบหนึ่งต่อหนึ่งผู้พูดและผู้ฟัง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะกล่าวถึงบุคคลที่สามเราจะใช้คำว่า er หรือคำว่า sie เขาหรือเธอ และคำว่า er กับคำว่า sie ก็มีการผันเหมือนกัน และการผันเนี่ยก็คล้ายกับคำว่า du แต่ว่าคำว่า du จะลงท้ายด้วย st ส่วน er กับ sie จะลงท้ายด้วย t ตัวเดียว เช่น er heißt er kommt sie heißt sie kommt ถ้าสังเกตจะเห็นว่า er กับ sie ผันเหมือนกัน ทีนี้มาลองรวมทุกคำสรรพนามกับ verb ที่เราเรียนไปมาใส่ในตารางกัน เริ่มจากคอลัมน์ Sie verb จะอยู่ในรูปของ infinitive ลงท้ายด้วย en ส่วนคอลัมน์ที่สอง ich จะเป็น infinitive ที่ตัด n ไปแค่หนึ่งตัว คอลัมน์ที่สามเป็น du ตัด en แล้วเติมด้วย st โดยที่การผันของ sprechen เป็น sprichst เป็นข้อยกเว้นที่เราต้องจำ และคอลัมน์สุดท้าย er หรือ sie ผันเหมือน du แต่มีตัว t แค่ตัวเดียว ตัดตัว s ออกไป ถ้าเกิดไม่ทันกด pause ก่อนหรือกดกอย้อนหลังกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ที่ผมอยากเน้นตรงนี้ เวลาเราไปฝึกผัน verb เองที่บ้าน แนะนำให้เขียนตารางแบบนี้เลย ข้างบนเป็นคำสรรพนาม ข้างซ้ายเป็น verb ตามแถวไป แล้วท่อง วันนี้ Übung fünf หรือแบบฝึกหัด ห้า ของเรา ให้ทุกคนกด pause แล้วเติมคำในช่องว่าง ถ้าเสร็จแล้วให้กดข้ามไปดูเฉลยที่หน้าข้างหลังได้เลย วันนี้จะไม่มีคำศัพท์ให้ เพราะว่าเราดึงคำศัพท์ที่สอนๆไปใน อี พี ก่อนเข้ามาให้ได้ทวนกัน แต่ก่อนเราไปดูเฉลยเนี่ย ตอนนี้เรามี ไลน์ Open Chat แล้วก็ Facebook Page เอาไว้แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็สร้าง Community ไว้ฝึกภาษาเยอรมันกัน ถ้ามีคำถามตรงไหนสงสัยเกี่ยวกับบทเรียนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือใน ไลน์ Open Chat หรือ Facebook Page ของเราได้เลย สำหรับวันนี้ผมพีพีรพัฒน์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เช้าเช้า